ไดบัก ร้านเติมเกม Roblox ที่ดีที่สุดในตอนนี้ มีทั้งระบบ ไอ ดี Pass และระบบกลุ่ม เติมด้วย True Money และ True Wallet ขอให้ทุกคนมีความสุขกับ Robux กับ Roblox นะครับ บอบอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเราไปอยู่กับผมจะออน เอ็กซ์ วัน นั่นเองนะครับผม ก็วันนี้เนี่ย เราก็จะมาเล่นเกม Arsenal ใน Roblox เนาะเราก็จะมาทำ event Five Nights at Freddy's นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ อย่างแรกเนี่ยให้เราเลือกแบบนี้นะครับแบบชื่อว่า Midtown ครับนี่ Midtown เนาะต่อไปเนี่ยให้เราเอาเพื่อนมาด้วยนะครับสักหนึ่งคนพอนะนี่เพื่อนผมมาแล้ว <laughs> ก็นะครับให้เรามาตรงนี้นะครับเออนี่มันก็จะแตกกระจาย แล้วก็มาตรงนี้ครับทำให้มันแบบหมดปึ๊บเออโอเค แล้วเราก็มาคอมโต๊ะนี้นะครับผมอ่ะโอเค บี หนึ่ง อยู่ตรงนี้นะครับ เอ็ม เจ็ด ตรงนี้นะครับ ต่อไปก็ เค สอง อ่ะโอเคครับ แล้วก็ enter ตรงนี้ครับปึ๊บแล้วมันก็จะมีเสียงนะครับ อะไร ได้นั่นนะ เราต้องยิงเอง ต้องฆ่าเอง มานี่ ผมต้องฆ่าเขาคนนี้ก่อน โอเค สักสี่รอบนะทุกคน โอเค โอเคครับตะกี้เราได้ยินเสียงใช่ไหมเราด้านใน แล้วก็มันจะมีคำออกมานะครับผม
ลืมไปต้องขับรถ
แล้วก็ให้เรากดตัว M เนี่ยฮะ มันจะมีตรง deploy ตรงนี้ครับ กด กดเลยครับ กด deploy อ๋อโอเคครับ ตอนนี้เราเข้าแล้วเนาะ ว้าว อันนี้จะเป็น Five Nights at Freddy's นะครับผม อายุ สิบสาม ปีขึ้นไป ผมรู้สึกความหลอนขึ้นมาทันทีป่ะ เดี๋ยวเราทำกันเลยนะ เราก็จะได้ skin มานะฮะ อันหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยวได้คิดดูยูริโอ้โห เอา เอาไหมนะ น่าจะมองเราไม่เห็นหรอก เสียงอะไรอ่ะ มันก็มาเร็ว เออ เอาแล้ว เอาแล้ว
I'm on a sugar crash, I ain't gonna fucking cash.
เอ้ย มันยากมากเลยทุกคน ผมไม่เอานะ ผมไม่เอาหัวใจจะวาย โอ้โห โอเคนะครับผม ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับผม ก็วันนี้น่ะ เราขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ถ้าเรา ถ้าพวกคุณน่ะ อยากจะทำนะครับผม ให้มาทำตามคลิปผมเลยนะครับผม แล้วก็คลิปหน้าเนี่ย เราจะมาทำโค้ดกันอีกรอบนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามคลิปด้วยนะครับ
I'm on a sugar crash, I ain't gonna fucking cash.